ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆครับ อย่าลืมนะฮะสัปดาห์นี้แล้วนะฮะวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ เรามีครัวคุณต๋อย EXPO ซีซั่นสอง
ครับ
ครับ
ใช่ครับที่
นะครับ
Impact Forum นะครับฮเก้าครับตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสามทุ่ม
สามทุ่ม
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาดไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก
อยู่ที่เมืองทองธานีนะคุณผู้ชมครับวางแผนดีๆนะครับเพราะว่ามีร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เวลาเดินก็แบบเออเราวันนี้เราจะเก็บสักกี่บูธดีเก็บสักกี่
ใช่
อ่า
ร้านดี
เกือบเกือบสองร้อยล้าน
เกือบสองร้อยร้านค้านะครับผม
เกือบสองร้อย
ใช่ไหม
และที่สำคัญคือเรามีสถานที่ให้ทุกท่านได้นั่งชิมกันด้วย
ใช่
จะ
อ่า
ใช่
ทานที่นั่นก็มีสถานที่ให้กิน
ใช่
ครับ
นะฮะหรือว่าจะหิ้วกลับคุณก็ต้องเอารถเข็นไปเอง
ต้องหิ้วกลับต้องหิ้วกลับเชื่อผมยังไงก็ต้องหิ้วกลับเอา
อ๋อ ต้องหิ้วกลับ
อืม
ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปฝากใครก็ตามและตัวเองเอาไว้ทานเองก็ได้
ดีกว่า
ครับ
นั่นคือวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
แต่วันนี้ที่แน่ๆก่อนเลยดูรายการของเราอยู่ไม่ว่าท่านจะเป็นใครที่ไหนก็ตาม
ทำไมเข้ามา
ฮะ
เพียงแต่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ท่านโทรมาเท่านั้นเอง
ขึ้นแล้วเหรอขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้น
ขอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แล้วขึ้นแล้ว
ขอให้คำเดียว
โทรเลยโทรเลยโทรเลย
ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษเฮ้ยอันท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 ันไม่ใช่เราแจกกระทะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระทะ
กระทะนี่เป็นกระทะทรงลึกนะท่านผู้ชมผลิตจากประเทศเกาหลี
ครับผม โอ้
นี่ฮะแล้วแต่ของเราพิเศษมากๆครับคือแทนที่จะเคลือบชั้นเดียวเราเคลือบซะเก้าชั้นเลยนะครับนี่
เก้าชั้นนะครับ
ครับล้างทำความสะอาดก็ง่ายนะครับใช้กับเตาแก๊สหรือว่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้า
ครับ ได้
ได้ด้วย
ใช่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเราแจกทั้งหมดสิบใบรวมมูลค่าทั้งสิ้น
หนึ่ง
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 หมื่น
หมื่น
หมื่นสี่
สี่พัน
สี่พัน
พันเก้าร้อยบาทนะ
เก้าร้อยบาท
แจกยังไงครับแจกยังไงคุณโก้
โดยแจกผู้ชมใน
โทรศัพท์มา
โทรศัพท์มือถือ
ครับเก้าใบ
โทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเก้าท่าน
ครับ
นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับใครที่เป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยนะครับเราจะรวบรวมสมาชิกทั้งหมดมาโปรยขึ้นมาแล้วก็จับแรนดอมเขาเรียกแรนดอม
อ่า โอ้ยขึ้นมา
แรนดอมนั้นได้หนึ่งใบของเราดีจริงๆ
จับมาหนึ่งคน
ของเราดี
นะครับ คือตอนแรกเขาจะเคลือบแค่แปดชั้นผมบอกไม่ได้ไม่ได้
เราโทรไปอีกเราโทรแบบขออีก
อ๋อ
ผม
ชั้นหนึ่ง
เพิ่มชั้นหนึ่ง
ผมโทรบอกขอชั้นเป็นเก้าชั้นนะครับนะครับโอ้โหดูโอ้โหดีขนาดนี้เลย
อ่า นี่ยังไม่รวม อ่า
ยังไงยังไงยังไงไปไว้ที่บ้านใครนะครับผมไปไว้ที่บ้านใครเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอยู่ใกล้เรา
ใช่
โอ้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมีถึงเก้าชั้น
นี่ เห็นไหมบอกแล้วอย่าลืมนะโทรศัพท์เข้ามาเลยท่านจะมีโชคดีนะครับ
เก้าชั้น
แล้วบอกนิดนึงเวลาไปซื้อของมาแจกท่านเราซื้อของดีนะครับเราไม่ได้ซื้อของไม่ดีนะครับนี่ฮะนี่นี่นี่ดีนี่ดีอันนี้ดีอ่ะคราวนี้มาเรื่องของจดหมายกันบ้างเลยนะครับเชิญครับ
ไว้ ครับผม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการครัวคุณต๋อยทุกๆคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปไหว้พระเก้าวัด
อ๋อที่เขาบอกเขาไหว้กันแล้วดีมี
อ๋ อ
อ่า
ความสุข
หลังจากที่ไหว้พระเก้าวัดแล้ว
อ่า
อ่า
ท่านก็ต้องไปวัดอีกเก้าวัด
โอ
เฮ้ย้
ย
ก็สิบแปดวัดเลยดิ
แล้วท่านจะมีสุขภาพที่ดีและมีความสุข
เออ
อ๋อ
อ๋ออ่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
มีวัดอะไรบ้างอีกตั้งเก้าวัด
อ่า
อ่า
โอ้
หนึ่งวัดความดัน
โอ้
สองวัดเบาหวาน
โอ้
สามวัดคอเลสเตอรอล
โอ้ โอ้ยอันนี้
สี่วัดไตรกลีเซอไรด์
โอ้มาคู่กันเลย
ห้าวัดหัวใจ หกวัดสายตา
อ๋อ
เจ็ดวัดชีพจร แปดวัดความจำ และเก้าสุดท้ายถ้าคุณจะมีสุขภาพที่ดีคุณต้องวัดรอบเอวตัวคุณด้วย
โอ้นี่ที่พูดมาเขาพูดถูก
ได้
ดีดี
มากๆเลย
ครับ
ดีดี
จริง
เพราะว่าผมต้องไปทั้งเก้าวัดนี้เลย
แต่เขาบอกว่าเก้าวัดนี้จะทำให้เราแคล้วคลาดนะถ้าเราทำอ่ะ
อืม ใช่
อ่า
วัดความดันวัดหัวใจแต่
ใช่
ใช่
ตอนนี้ไอ้ที่ต้องไปวัดเนี่ยมาหมดเลย
ใช่
เบาหวานมาคู่ความดันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
อ่าอย่างนั้นแนะนำถ้ามาครบแบบนี้
เพราะงั้น ทางนั้นแนะนำว่างี้คุณมาทางนี้คุณยืนอยู่ตรงนี้
อย่างฮะ อ่า
ครับ
ดีๆ
แนะนำ
ครับครับ
แล้วพวกผมสามคนจะช่วยคุณเอง
อ่ะยังไง อ่า
ครับ
หนึ่งสองสามกูสลา
สองสาม
ไม่เอาแล้วผมออกกำลังกาย
อ้าวก็คุณคุณเล่นกินอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายไม่ได้นะฮะการกินอยู่ที่ดีต้องออกกำลัง
เออ
ใช่ครับผม
กายควบคู่กันแต่ที่แน่ๆตอนนี้
ต้อง
นี่ฮะ
นี่ครับกระทะ
กระทะทรงลึกของเราผลิตจากประเทศเกาหลี
ครับ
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 เราเคลือบมาเก้าชั้น
อ่ะอ่ะ
ครับ
ล้างทำความสะอาดก็ง่าย
อ่ะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้
ครับ
ท่านโทรได้เลยเพราะใบละ
ครับ หนึ่ง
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 พัน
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 สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทแจกทั้งสิ้นสิบใบรวมมูลค่าทั้งสิ้น
สิบรางวัล
หนึ่งหมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พัน
สี่พัน
พันเก้า
เก้า
เก้า
ร้อย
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 บาท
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 โอ้โหพวกคุณ
ฮะ
เป๊ะเลย
เฮ้ยพวกคุณทำไมเก่งแค่เลขขนาดนี้
เพราะ เพราะเรา
ปากเขาเขียนอยู่
อ๋อ โอ้โหเอ้ย
และที่สำคัญเคลือบนะฮะเก้า
อ่า
เก้าชั้น
แล้วแจกผู้ชมทางบ้านเท่าไหร่
เก้า
แจกผู้ชมทางบ้านเก้ารางวัลนะครับอีกหนึ่งรางวัลเราจับแจกเป็นแรนดอมนะครับผม
อืม
อืม
เฉพาะสมาชิกที่เป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยเท่านั้น
อืมก็จะได้กันเพราะฉะนั้นเด็ดขาดมากและอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับวันพฤหัสที่จะมาถึงนี้นะ
ครับ นะ เก้าชั้น ใช่
ใช่
ครับ
ครับโอ้
ไปกันเลยครัวคุณต๋อย Expo Season ทู
เอ่อ
นี่
Impact Forum Hall เก้านะครับเริ่มตั้งแต่ สิบโมงถึงสามทุ่มแต่ไปเร็วกว่าเวลาสักนิดก็น่าจะดี
ทุกคนลบลบลบ
ร้าน
อะไรฮะ
อ๋ออ๋อนี่ไว้ป้องกันได้ด้วยอีก
อะไรอ่ะ
นี่ผมเป็นกัปตันอเมริกา
โอ้เป็นกระทะที่ดีมากไว้ป้องกันเมียให้ว่าสมมติเมีย
โอ้ยถ้าเมียถ้าเมียฝั่งนู้นเลยครับผม
เฮ้ยแก เหรอครับ
ยังไม่มีเมียครับผมยังไม่มีเมียครับ
อ๋อไม่มีเมียอ๋อแกแกทำงี้ได้ไงนี่
เอ้ย
นี่ เห็นไหมฮะ
ไอ้แว่น
มันเป็นของดี เป็นของดีแบบนี้นี่เองโถไปว่าน้องผมนะครับแกไม่รู้ตั้งกี่วัดแล้วตกลงว่าจริงหรือเปล่านะที่พูดจริงป่ะจริง
โอ้เรียกแล้วเศร้าเลย ครับผมจริงครับ
อาโก
ไปวัดซะ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมฝอยทองครับ อันนี้เป็นอะไรที่อยากบอกท่านผู้ชมว่ามันอร่อยล้ำจริงๆครับ
นุ่มนวลหวานกำลังดี
บ้านขนมป้ารัชนีนะครับผมสมกับการรอคอยนะครับผมรับจากหนูไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes Born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ
เออ
BornTvOfficial ครับ
โอ้โหตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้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 
คนเดียวสั้นๆ โอ้
น้ำชาไหมฮะ